ทองนี่เดี๋ยวจะดูว่ามันมีความเป็นมายังไงนะคะแล้วนอกจากนั้นยังขุดเจอศพ ผู้ชายคนหนึ่งตายมาแล้วประมาณ 3-4 ปีกว่าๆเนี่ยนะคะตรงอื่นแห้งหมดเหลือแต่กระดูกแต่ว่าส่วนที่ยังเป็นเนื้อสดๆอยู่นะคะก็คือส่วนที่สักยันไว้แถวหน้าอก ประหลาดมากเลยตรงนั้นเป็นเนื้อสดๆนะคะตรงที่สักยัน
ลงไปเยอะนะอย่านอนนะ
ขอขมาอโหสิกรรมให้กับผมด้วยเถิดครับผมก็เหมือนกับญาติพี่น้องทุกคนที่มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้นะครับ ขอรูดนี่ก็พอแล้วครับ
ไม่เอายกหัวไม่ยกหัวเลย
เนื้อแดงก็ดูหน่อยเนื้อแดงแดงทั้งที่อย่างอื่นทุกอย่างนี่เป็นกระดูกไปหมดแล้วเหลือตรงที่สักยันต์เนี่ย
คนคนนี้ก็ คิดว่าไร้กาจ นะที่คนเข้ามาฝังนี่เขาก็ทำ อย่างรุนแรงเพราะไม่ให้เขาไปผุดไปเกิดแล้ว
พองัดขึ้นมาเรียบร้อย ผมก็เปิดฝาโลง ในฝันนั้นเห็นเด็กนอนอยู่สองคนในโลงเดียวกันเด็กผู้หญิงจะนอนอยู่ด้านซ้ายมือของเด็กผู้ชาย
เรื่องราวจะเป็นไงเดี๋ยวอั้นไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวได้ชมแน่นอนนะคะแต่ว่าตอนนี้เราจะกลับมาเล่าถึงเรื่องราวความอาถรรพ์ต่างๆซึ่งพิธีล้างป่าช้านะแต่ละคนผ่านกันมาแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเล่าถึงอาถรรพ์อาจารย์เจออะไรบ้างคะ
ไปตอนนั้นเด็กมากไปถึงก็เห็น อะไรนะหัวกะโหลกเยอะแยะเลย
อันนี้ที่วัดที่ไหนฮะ
วัดดอน
อ๋อวัดดอนนี่เองเหรอ
ในกรุงเทพนี่เองในกรุงเทพนี่เองค่ะแต่คุณแม่อุ้ยคุณแม่ตอนนั้นสวยแต่กี่เพ้าไปคุณแม่เอาหนังไปฉายไงคะ
ค่ะ อืม อ๋อ
แล้วตอนนั้นคุณแม่ติดหนี้ติดสินเยอะมาก
ค่ะ
ปรากฏว่าพอฉาย นี่ก็โหลด
อ๋อเหรอฮะ
อ๋ออะไรเป็นดีๆจังเลยด
อย่างนั้นก็แสดงีว่าเหมือนที่คุณบรรยงเล่าว่าการล้างพิธีการล้างป่าช้าเนี่ยถ้าใครเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไปทำบุญนี่จะเจริญรุ่งเรือง
จะเป็นบุญค่ะ
ครับ
เป็นบุญ
เป็นบุญ
ถ้าอธิษฐานแล้วได้
จริงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สมหวัง
โอ้
แล้วก็มีอันหนึ่งคุณตาก็คือว่าอันนี้ฟังมานะคะฟังมันเยอะมากเลยคือตอนที่จะเผากระดูกที่เมื่อกี้มากองไว้ตรงนั้นนะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
จะต้องสร้างเมนคราวนี้เมนเนี่ยคนจีนที่จะสร้างเป็นลักษณะว่าเขาเรียกว่าสระบัวและเจดีย์มงคล
อืม
คล้ายๆเป็นสระบัวอาจจะส่งเขาเนี่ยไปหาพระพุทธเจ้าต้องอยู่บนบัวอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเป็นเจดีย์มงคลก็คือไอ้ปล่องเมนนั่นเองนะคะคราวนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็สุมไฟเผาใช่ไหมคะ
หลังจากที่ขุดเจอมาเรียบร้อย
ทำกงเต็กแล้วพิธีสวด
เสร็จเรียบร้อย
ถึงตอนจะต้องเผาแล้วล่ะ
ค่ะ
พอตอนจุดไฟเผานี่ก็คือท่านเซียนใช่ไหมคะก็ท่านเซียนมันจุดเอง
ค่ะ
พอจุดปุ๊บเนี่ยก็เผาแปลกควันนี่เป็นลำเลยนะคะควันไม่กระจาย
เป็นยังไงฮะ
พอเป็น ควันนี่เป็นลำเลย
พวยพุ่งขึ้นมาอย่าง
พวยพุ่งขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วควันก็จะทักษิณาวัด3รอบหมุนทางขวา3รอบกับไอ้เจดีย์มงคลนี่แหละค่ะ
อ๋อ เลยฮะ
พอหมุน3รอบเสร็จปุ๊บแล้วควันนี่ก็จะลอยไปทางทิศตะวันตก พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ชมพูทวีปเนี่ยฮะทางทิศตะวันตก
โอ้นี่อาจารย์เห็นกับตาเลยป่ะฮะ
อันนี้ไม่ได้เห็นแต่ฟังมาแบบแบบสองหูนี่ตึมไปหมด
เลยฮะเขาเล่ากันว่าเห็นเป็นลักษณะนี้
ก็เลยทำให้เนี่ยคนทำได้เกิดความปลื้มใจอานิสงส์นะคะว่าเข้าไปจริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำให้คนที่อยู่ทางข้างหลังเนี่ยมีกำลังใจที่จะทำต่อเรื่อยๆ
โอ้นี่คืออาถรรพ์ที่เจอในพิธีการพิธีล้างป่าช้านะเดี๋ยวเราพักกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวทั้งสองท่านก็คือคุณหนึ่งวันนี้คุณหนึ่งจะเล่าเรื่องอะไรที่อาถรรพ์เนี่ยเจอเกี่ยวกับพิธีการล้างป่าช้าเดี๋ยวเกริ่นๆไว้นิดนึง
ก็เซียนนะฮะเซียนใช้กีเนี่ยปักลงไปบนหลุมศพเนี่ย ในที่ที่เดียวกัน
อ๋อปักเวลาเขาหาศพใช่ไหม
ครับในที่ที่เดียวกัน
ค่ะ
ครับ
อ้าวเราพักกันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวไปพบกันในช่วงต่อไปนะคะอาถรรพ์ที่ทั้งสองท่านพบเจอมาแล้วก็ท่านรองประธานธงรองประธานฝ่ายพิธีกรรมรออยู่ที่วัดป่าช้าจังหวัดระนองไปเจออะไรบ้างเดี๋ยวได้ทราบแน่นอนตอนนี้พักสักครู่ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาฟังถึงเรื่องราวความอาถรรพ์ในพิธีล้างป่าช้าซึ่งเหลือทั้งสองท่านนะคือคุณบรรยงและคุณหนึ่งไม่ได้เล่าให้เราฟังเราเริ่มจากที่คุณหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะเจออะไรบ้างคะ
ก็วันที่ไปดูก็ยืนดูนะฮะตอนนี้เขาปักนะฮะ
ที่ไหนฮะที่ไหน
ที่สระบุรีมวกเหล็กครับ
สระบุรีมวกเหล็กซึ่งบอกว่าหลายปีแล้ว
นะก็ ครับ คือผมจำได้เซียนเนี่ยฮะเขาปักลงไปบนพื้นดินนะฮะ ปักไป
คือปักอันนี้เขาเรียกปักหาที่
ปักหาศพใช่ไหมครับ
หาศพใช่ไหมหาศพ
ครับคือสมมติลงไปอย่างนี้หนึ่งจุด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ถัดไปอีกถัดไปอีก เนี่ยที่เอ๊ะทำไมเขาไม่ขยื่นไป แต่ปักอยู่เนี้ยปัก
ที่จริงๆแล้วเวลาปักนี่เขาจะต้อง
ฮะไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยที่เห็น
ไปตามที่ต่างๆ
คือ
ครับ
ค่ะ
ที่ไหนที่มีศพอยู่
ค่ะ
ท่านจะปัก
แต่นี่ปัก
นี่นะคะ
แต่นี่มันเป็นที่ไม่มีเห็นไม่เห็น
นะฮะ ครับแล้วก็ พวกที่เขาตามเนี่ยที่มีธงเนี่ยเขาก็ปักสามรู
ติดกันเลย
นะฮะซ้อนกันไปอย่างเงี้ย พอเสร็จเขาขุดผมก็ดูขุดเนี่ยเขาขุดขึ้นมา กลายเป็นศพเขาบอกเฮ้ยศพซ้อนสาม
อ๋อ
ศพเงี้ยฮะ
ทำไมถึงซ้อนสามศพเป็นอะไรยังไง
ผมก็ไม่เข้าใจ
ก็คือปักสามธง
ครับ
ปักสามศพ
ปักสามธง
นะฮะแล้วตรงนั้นมีศพอยู่สามศพซ้อนกันนอนซ้อนกันไม่ได้ซ้อนกันไปอย่างนี้นะซ้อนลงมาอย่างนี้
เป็น เห็นตอนเขาขุดขึ้นมาไหมฮะ
ก็อยู่ฮะตอนนั้นยังอยู่
เป็นกระดูกหรือเป็นยังสดอยู่ฮะ
กระดูกนะฮะเป็นกระดูกก็งงเหมือนกันว่าซ้อนไปได้ยังไงอะไรเงี้ย
คราวนี้มีเคสหนึ่ง
ค่ะ
คือได้จำนะคะเป็นข้อมูลเลยเขาบอกว่าเนี่ยปักไปที่เอ๊ะขุดก็ไม่เจอก็ปักอยู่แถวนั้นไม่เจอผีมันหนีผีมันเลื่อนหนีพอหนีเสร็จปั๊บเนี่ยพอปักสุดท้ายท่านเซียนจะต้องซัดข้าวสารกับซัดเกลือกับซัดหูนะที่ทำ
อันนี้ได้เหรอ ห้ามหนี
ซัดปั๊บขุดลงมาเจอเลย
บางคนที่ขุดลึกครั้งแรกขุดลึกฝังลงไปแล้วก็กบ
ค่ะ ค่ะ
พอคนที่สองเอาศพมา
ฮะ
ก็เลยขุดอีกทีก็ฝังลงไป
อ๋
ที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยคงคิดว่า
ที่เก่านั่น
อเป็นลักษณะ
น่าจะเป็นไง
แหละฮะ
นั้นคงไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรนอกจากขุดเขาเรียกฝังซ้ำฝังซากอยู่นะ
ไม่ ฝังซางฝังซาง
ศพอนาถาศพอนาถา
ฝังซาง ครับ
ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณบรรยง จะเล่าแล้วล่ะเมื่อกี้เกริ่นๆไว้นิดนึงว่าศพเด็กอะไรเนี่ยนะคะ คุณบรรยงเล่าสิคะ
คือ ที่คราวนี้ที่เจอเนี่ยพอดี มีชาวบ้านอยู่คนหนึ่งเนี่ยลูกเขาเสียก็ประมาณเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้ว
ก็ไปฝังอยู่ที่วัด
อันนี้ที่ไหนฮะ
ที่ระนองฮะ
ระนองคือที่เราจะส่งท่านรองประธานไปนี่แหละนี่แหละนะคะ
ที่ ฮะ ครับ แล้วก็แม่เขาก็มาที่โรงเจก็พอดีมีเพื่อนเขาก็บอกแม่เขาบอกว่าทำไมไม่ให้ ผูกโจ้ไปเก็บลูกมาร่วมพิธีจะได้รับบุญ แล้วก็จะได้ให้ลูกไปอยู่สุคติ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะกำลังสงสัยว่าทำไมแม่จะต้องมาบอกในเมื่อพิธีล้างป่าช้านั้นเขาจะต้องเก็บอยู่แล้ว
นะฮะ บอก เพื่อนไม่ฮะอันนี้เขาฝังอยู่ที่วัดนะฮะ
อ๋อไม่เกี่ยวกับทางนี้ไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับป่าช้า
ไม่ได้ฝังอยู่ในป่าช้าครับฝังอยู่อีกแห่งหนึ่งฝังอยู่ที่วัด
ค่ะ ค่ะ
แม่เขาก็ไม่ยอม แม่เขาไม่ยอม
ไม่ยอม
เมื่อแม่เขาไม่ยอมก็เว้นไปวันหนึ่ง กลางคืน อันนี้แม่เขามาเล่าก็บอกกลางคืนลูกเขาก็มาบอกแม่ มาขอแม่เขาบอกแม่ให้หุกโจ้มารับไปด้วยฉันอยากจะไปอยู่กับหุกโจ้แล้วก็
บอก อ๋อ
รุ่งเช้า เขาก็มาที่โรงเจมาบอกให้กรรมการบอกว่าช่วยไปเก็บลูกเขามาด้วย
เปลี่ยนใจละเปลี่ยนใจละ
เปลี่ยนใจอนุญาตให้ไปเก็บ
ค่ะ
ลูกมาบอก
ลูกมาบอก
<laughs>
เพราะว่าบอกคืนนี้ลูกเข้ามาขอ
ค่ะ
มาบอก เลยวันนี้เลยอนุญาตให้ไปเก็บลูกเขาด้วย
ค่ะแล้วก็
ก็เลย เราก็เลยเอาคณะไปขุด
ขุดแล้วเป็นไง
ไปพอไปขุด ขึ้นมาก็ปรากฏว่า
ขึ้นมาข้างใต้นี่เป็นห่อผ้าหรือเป็นโลงหรือเป็นอะไรฮะ
เป็นโลงฮะ
เป็นโลงใช่ไหมฮะ
เป็นโลงเล็กๆฮะ
อ๋ออยู่ในโรง
ครับเป็นโลงเล็กๆแล้วก็ขุดขึ้นมาแล้วก็ปรากฏว่าศพนี้ไม่เปื่อยไม่เน่า
ไม่เน่าเลย
ยังดีๆอยู่
เป็นศพเด็กผู้หญิงผู้ชายฮะ
ครับเป็นผู้ชาย
เป็นยังไงฮะลักษณะ
ลักษณะยัง
หน้าตายังดูเป็นเด็กคนนี้อยู่
ดีๆครับหน้าตาแต่ว่าเพียงแต่แห้งเท่านั้นเอง
อ๋อ
แห้งลง
เนื้อหนังนี่แห้ง
ฮะ
ไม่เน่า
ผมก็อยู่เล็บก็
ก็เป็นอะไร
ผมก็ยังอยู่เสื้อผ้ายังอยู่ก็เลยส่วนมากพอเจอปั๊บใครๆก็มาทำบุญแล้วยังต้องรีบแจ้งมาแล้วก็ไปซื้อตู้
อยู่
ซื้อเสื้อผ้าซื้อหมวกซื้อรองเท้ามาให้ใส่มาแต่งตัว
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ซื้อเอาแป้งอะไรน้ำหอมอะไรมาแต่งตัวให้เขานะ
เครื่องใช้ของเด็กๆ
อ๋อนี
เครื่องใช้ของเด็ก่
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือกุมารทองที่เรากำลังจะคุยกันในวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพบ
ฮะฮะฮะ
ที่วัดป่าช้าจังหวัดระนองซึ่งท่านรองประธานทองอันนี้คือกุมารทองที่พูดถึงอันนี้นะอ้าวถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมก็คงอยากจะเห็นแล้วล่ะว่า
ฮะ ใช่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  ครับ
ศพที่เป็นกุมารทองไม่เน่าไม่เปื่อยกับศพของผู้ชายคนหนึ่งที่ตายมา 3-4 ปีแล้วตรงอื่นแห้งเหลือแต่กระดูกหมดแต่ว่าตรง รอยสักยันต์นะคะยังมีเนื้อ
ครับ
ติดเนื้อสดๆติดกับรอยสักยันต์อยู่แหมมันไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะของแบบนี้นะคะอ้าวเดี๋ยวเราไปพบกับคุณธงชัยที่วัดป่าช้าเลยค่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรที่ชมรมขนหัวลุกทำไม่ได้นะครับสวัสดีครับท่านประธาน แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกที่อยู่ในห้องส่งนะครับตอนนี้ผมนายธงชัยประสงค์สันตินะครับฝากท่านประธานโทรบอกภรรยาที่บ้านด้วยมาถึงจังหวัดระนองแล้ว รอแรมด้านด้นมาไกลและเกิดรอดชีวิตมาได้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่มูลนิธิระนองสงเคราะห์นะครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมผมเป็นไกด์นะครับจะพาท่านผู้ชมไปชมพิธีล้างป่าช้าที่ระนองนะครับโครงการอาถรรพ์ต่างๆชมรมขนหัวลุกได้จัดเตรียมเอาไว้แล้ว ท่านผู้ชมครับพิธีล้างป่าช้าที่จังหวัดระนองนั้นเกิดเรื่องราวความอาถรรพ์เยอะแยะมากมายนะครับโปรแกรมแรกของความอาถรรพ์ที่ชมรมขนหัวลุกจะมอบให้นั่นก็คือ มีการขุดพบกุมารทอง3องค์ด้วยกันจะเห็นว่ามีคนเอาของเล่นมากมายนะครับมามอบให้นะครับผมขุดพบเมื่อวันที่16 เมษายนนะครับผม และในคืนเดียวกันนั้น ก็เกิดเรื่องประหลาดเกิดขึ้น เป็นเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
วันที่ 16 ซึ่งว่าขุดได้กุมารทอง วันนั้นผมพอดีติดธุระก็ไม่ได้มาร่วมพิธี ประมาณตี 5ผมก็ฝันไปว่า ผมได้ไปร่วมพิธีล้างป่าช้า แล้วผมก็ใช้จอบขุดดินออกแล้วก็ผมก็งัดแท่งคอนกรีตซึ่งอยู่ เราทำเป็นล็อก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 เอาไว้ พองัดขึ้นมาเรียบร้อย ผมก็เปิดฝาโลง ในฝันนั้นเห็นเด็กนอนอยู่สองคนในโลงเดียวกัน เด็กผู้หญิงจะนอนอยู่ด้านซ้ายมือของเด็กผู้ชาย ในฝันผมก็ อุ้มศพเด็กผู้ชายขึ้นมา ซึ่งสภาพเนี่ยเหมือนกับเด็กปกตินอนหลับอยู่ เมื่ออุ้มขึ้นมา จากหลุมมาวางบนพื้นแล้ว ผมก็ใช้มือกดทรวงอกดู ปรากฏว่า ก็เนื้อหนังมังสาก็ยังเหมือนคนปกติอีก ก็เลยใช้หูแนบฟังเข้าไป เอ๊ะไม่มีเสียงเต้น ในใจก็ว่าน่าจะเรียกอาจารย์ยงมาเนี่ย ให้ทำการเรียกวิญญาณกลับเด็กเข้าร่างคนนี้ช่วงระยะที่ผมตะโกนครั้งที่สองเท่านั้นเอง ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็ เช้าเช้าผมก็ไปทำงานปกติก็ไม่มีอะไร ก็มาเจอ ภรรยาของท่านประธานเก่า ชื่อคุณหุยวชิระปานีกุล ท่านก็บอกผมว่าสมศักดิ์วันนี้นะเจอแล้วนะทอง ผมก็แจ้งให้คุณหุยได้ทราบว่า ผมเมื่อคืนก็ฝันว่าไหนไหนไหนฝันอะไรเล่าลองเล่าให้ฟังดูเขาก็ไม่แจ้งผมว่าได้ทองแบบไหน ผมก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนที่ผมเล่า เมื่อสักครู่นี้ ซึ่งทางคุณหุยก็บอกอุ้ยทำไมมันแม่นอย่างนี้ คือได้มาคู่จริงๆแล้วก็เป็นพี่น้องหญิงกับชาย
เอาละครับนี่คือโปรแกรมความอาถรรพ์โปรแกรมแรกที่มอบให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับและต่อไปจะเป็นโปรแกรม อาถรรพ์อะไรนั้น กุมารทองช่วยด้วยครับ โปรแกรมที่สองตำนานความเฮี้ยน กำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ วัดป่าช้า จังหวัดระนอง ตามไกด์ผีตัวจริงอย่างผมมาได้เลยครับ เกิดความอาถรรพ์ที่นี่แน่นอน <laughs> ผมกลัวนะครับ <laughs> ได้
ได้หมดแล้วครับ
ผมเอามัด ครับอันนี้เขาเรียกหูนะครับหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็น
ครับรู้ล้างป่าช้าครับเวลาเข้าป่าช้าก็ต้องมี
หูล้างป่าช้านะครับหรือว่ายันนะฮะเนี่ยฮะหูล้างป่าช้า เดี๋ยวผมก็จะ
ตอนนี้ก็มาร่วมกันร่วมพิธี
ขน ลุกจริงๆครับท่านผู้ชม ดูทางบ้านอาจจะไม่รู้สึกนะครับแต่มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับหมายบรรยากาศทั้งเขาทั้งป่าแล้วก็สถูปเจดีย์นะครับแล้วก็ อะไรนะครับภาษาผมเรียกไม่ค่อยภาษาแล้วจะผิดฮะ นั่นก็เรียกฮวงจุ้ยนะครับผม เชิญครับเชิญครับท่านผู้ชมครับตามผมมาเรื่อยๆนะครับ เรามาลุ้นหลุมนี้ครับนี่นะฮะเรามาดูหลุมนี้ครับกล้องลองจับดูที่หลุมนี้นะครับตอนนี้เจอเสื้อผ้าแล้วนะครับ ไม่เป็นไรหรอครับอย่างนี้ โอ
ทุกอ้ย่างแล้วก็
ย ลูก
บอกหอเฮตีก่อนขุดกันไว้แล้วฮะว่าเราจะอัญเชิญหอเฮตีนี้ไปเพื่อ
ครับ ครับ
ไปพบพระ
อีกครั้งคุณสมจิตครับ
ฮะ ครับผมครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ภาษาจีนเราเรียกหอเฮตีถ้าแปลออกมาเป็นไทยก็จะเรียกว่าวิญญาณที่
หอเฮียตี ครับผม
วิญญาณอนาถานะศพอนาถานะฮะ
ครับผม โอ้ตอนนี้ เดี๋ยวนะตอนนี้เป็นศพเด็กนะครับเป็นอะไรฮะหอเฮียตีเป็นเด็กใช่ไหมครับ
ก็เป็นเด็กครับเป็นเด็ก
โอ
ครับผม
้พี่รู้สึกยังไงบ้างครับที่เห็นครั้งแรกครับ
อ๋อดีครับ
ดีครับ
ชอบ ไม่ฮะแบบ จริงๆแล้วเนี่ย คนเราครับตายไปก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ
แค่นี้
จะหล่อจะสวยเหลือแค่นี้
ครับ
จะมีจะจนเหลือแค่นี้
ครับผม
ให้คนที่เหลืออยู่เนี่ยช่วยแบ่งปันน้ำใจให้กันนะครับ
เอาเท่าที่เห็นนั่นได้แล้วบ้างครับดูหน่อยครับขอดูหน่อยครับ
อ๋อ กะโหลกครับ
ขอดูหน่อยครับดูหน่อยครับให้พี่เขาถือครับ
กะโหลกนะครับอันนี้เป็นเด็กก็จะเหลือ